สิบหก มิถุนานี่กัมพูชาไปร้อง ยู เอ็น สิบหก มิถุนากัมพูชาไปร้อง ยู เอ็น ว่าไทยละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ทำการยิงกัมพูชาก่อนจำได้ไหม ยี่สิบแปด มิถุนาทหารกัมพูชาลุกเข้ามายังดินแดนไทยแล้วยิงทหารไทยก่อนทหารไทยสวนไปตายไปหนึ่งแล้วไทยก็ประท้วงว่ากัมพูชาเข้ามาขุดคูเลตในพื้นที่ประเทศไทยแต่กัมพูชาเล่นใหญ่ไทยตั้งหลักไม่ทันเพราะมัวแต่โง่อยู่ไทยตั้งหลักไม่ทันกัมพูชาเลยไปร้อง ยู เอ็น ว่าไทยละเมิดอธิปไตยของไทยขอของกัมพูชาเพราะเขาบอกว่าบริเวณนั้นทั้งที่ถูกขุดคูเลตและที่ทหารเขาตายเป็นพื้นที่กัมพูชาแต่ไทยบอกเป็นพื้นที่ no man's land จากเตะตะกร้ออยู่ตรงนั้นน่ะกัมพูชาไปร้อง ยู เอ็น สิบหก มิถุนาไทยตั้งหลักได้สิบเก้ามิถุนาทำหนังสือไปประท้วงว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ประเทศไทยดังนั้นเรื่องนี้สัมพันธ์เกี่ยวข้องเป็นการเมืองระหว่างประเทศเราก็ต้องรักษาอธิปไตยและรักษาคนของเราไว้ให้ได้รักษาพื้นที่ของไทยไว้ให้ได้รักษาเกียรติภูมิของทหารให้ได้กระทรวงต่างประเทศต้องกล้าที่จะเชิญทูตของกัมพูชามาประท้วงต่อหน้าอย่างเป็นทางการตอนทำไมคลิปหลุดคุณกล้าเชิญน่ะแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอธิปไตยของชาติคุณกลับไม่ทำดังนั้นพรุ่งนี้มันมีสองหมายพี่น้องครับหมายแรกเราไปบอกสถานทูตเราไปบอกกระทรวงต่างประเทศของไทยก่อนต้องเชิญอย่างเป็นทางการในนามรัฐบาลไทยต้องใช้คำนี้พี่น้องครับต้องเชิญในนามประเทศไทยไม่ว่าใครมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็แล้วแต่เราต้องเชิญในนามประเทศไทยเชิญประเทศกัมพูชามาประท้วงอย่างเป็นทางการพอไปกระทรวงต่างประเทศเสร็จกระทรวงต่างประเทศทำงานช้าเหลือเกินรัฐบาลก็ช้าตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่มีอะไรเลยพรุ่งนี้หลังจากที่ไปกระทรวงต่างประเทศเสร็จก็เดินทางมาที่ ยู เอ็น เช่นเดียวกันประชาชนจะยื่นเองจะยื่นบอก ยู เอ็น ว่ากัมพูชาทำผิดอนุสัญญาออตโตวาวางทุ่นระเบิดระหว่างชายแดนมันจะเป็นบันทึกสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นบันทึกที่คนไทยร่วมลงรายชื่อกันพรุ่งนี้เราจะลงรายชื่อกันหลายคนพี่น้องครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพในนามประชาชนคนไทยร้องไปที่ ยู เอ็น ว่ากัมพูชาละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยให้เป็นเป็นบันทึกสู่ ยู เอ็น สู่นานาชาติว่าคนไทยปกป้องอธิปไตยของประเทศตัวเองรัฐบาลไม่ทำคนไทยก็จะทำเราก็บอกว่าอนุสัญญาออตโตวาที่กัมพูชาและไทยเข้าไปอยู่ในภาคีนั้นเป็นสมาชิกอยู่นั้นมีการละเมิดโดยกัมพูชาคนไทยจะไม่ยอมให้กัมพูชามาลุกล้ำอธิปไตยของไทยด้วยการวางทุ่นระเบิดเด็ดขาดดังนั้นพรุ่งนี้เราก็ต้องยื่น ยู เอ็น ให้เป็นสัญญาไว้ก่อนให้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ก่อน